สวัสดีครับ ผมศักดิ์ระพี Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดี จันดีนครศรีธรรมราชครับ ครับหลังจากที่เมล่อนของเราแตกลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ ลายเมล่อน นูนชัดเด่นขึ้นมาสวยงามนะครับ ก็คือเทคนิคการขัดลายเมล่อนนะครับ เดี๋ยว มีวิธีการยังไงติดตามชมครับ การขัดลวดลายบนผิวเมล่อนนะครับ เพื่อให้ลวดลายบนผิวเมล่อน นูนเด่นชัดเจน ลวดลายสวยงามนะครับ มีวิธีการทำคือการใช้ถุงมือผ้านะครับ ขัดถูบริเวณผิวที่เป็นลายของเมล่อนนะครับ เพื่อกระตุ้นให้เมล่อนสร้างลายขึ้นมาใหม่นะครับ ให้หนาขึ้นและก็เด่นชัดเจนขึ้นนะครับ นอกจากจะทำให้ลายเด่นชัดเจนขึ้นมาแล้วเนี่ยยังกระตุ้นเมล่อนให้เกิด ความหวานนะครับขึ้นมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมทำยังไง เราใช้ถุงมือผ้านะครับ ขัดถูบริเวณ ลายเมล่อนอย่างเงี้ยครับ ถูไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งฝนนะครับ ให้เกิดเนี่ยครับ ขัดผิว ที่เขาประสานกันแล้วเนี่ยครับ ให้หลุดออก เป็นสะเก็ดขาวๆเนี่ยนะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งลูก นะครับ ระวังอย่าให้ขั้ว ช้ำนะครับ ลักษณะการขัดอย่างเงี้ยครับ ขัดเบาๆนะครับ ให้เขาเกิดแผลถลอกขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะได้สร้าง ลวดลายขึ้นมา หนาปิดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ครับหลังจากที่เราขัดแล้วนะครับเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะครับ การขัดลายเมล่อนเนี่ยขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยนะครับ ควรเลือกสายพันธุ์ที่มีผิวค่อนข้างนูนนะครับจะได้ขัดแล้วก็ลายจะได้ขึ้นสวยนะครับ ก็ ลูกนี้ผมใช้เวลาขัดประมาณเกือบ15 นาทีนะครับต่อลูกงั้น ต้องดูที่สายพันธุ์แล้วก็ ดูที่เพื่อนๆมีเวลาด้วยนะครับเพราะมันใช้เวลานานมากนะครับเดี๋ยว ประมาณสัก 4-5 วันเดี๋ยวเมล่อนลูกนี้ครับเขาก็จะสร้างลายขึ้นมาใหม่ปิดทับลายที่ผมขัดออกไปเนี่ยนะครับมันจะนูนขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันในเพจนะครับว่าลายของลูกนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่เริ่มจะปลูกเมล่อนนะครับ หรือกำลังจะหัดปลูกผมแนะนำโรงเรือนขนาดเล็กนะครับ ปลูกเล็กๆก่อนฝึกการให้น้ำให้ปุ๋ยไปก่อนนะครับ แล้วค่อยขยายทีหลังจะดีกว่านะครับ ก็โรงเรือนขนาด 2x3 ของเราตอนนี้ก็ ติดต่อ inbox มานะครับ ก็ขายดีพอสมควรนะครับ ส่วนเรื่องธาตุอาหารเรื่องปุ๋ยนะครับ ก็ ติดต่อมาใน inbox นะครับ หรือมีคำถามเรื่องการปลูกเมล่อนนะครับ ก็ ถามผมได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น เฟซบุ๊กเบอร์โทรแล้วก็ LineID ให้มีหลายช่องทางในการติดต่อนะครับ ก็ขอบคุณที่ Subscribe เป็นกำลังใจในช่อง YouTube นะครับ ถูกใจใน Facebook นะครับ ก็ ทิปทริคเล็กๆน้อยๆของ Little Farm นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ศักรพี Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดี สวัสดีครับ